กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอช่องทาง ไม่ใช่ดิ ก็ถูกเลยเฮ้ยทุกคนเราจะมาเล่นเกมนี้ EP 3พร้อมแล้วเริ่มกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว มังกรที่แปลว่ากระปอมเฮ้ไม่ใช่เขาเลย กล่องของขวัญเขามาได้รับเลยเหรอ ก่อนหน้านี้มีอะไรเกิดขึ้น ฮัลโหล ซี่ มี4อันสมได้1ไข่ สมได้1ไข่ทุกคน ไข่ไหนดี เอา1อัน ตัวนี้ได้ไข่เลย ขอ กี่ดาว ทอง เอาเรื่อง พร้อมเข้าทีมเลยพี่ชาย ครับไปแล้ว เอาดิ เข้าไปแทน วันนี้เราก็จะเดินทางไป หา ไอ้นั่นน่ะ กองโจรนะทุกคน เมื่อพีที่แล้วเราได้ตาย ไปไม่ถึง นะทุกคน แต่ว่า EP เนี้ยเราไปถึงไหน นะครับพี่ๆงั้นเราไปเลย ไปทุกคน เอาว่ามา เราจะไปตรงนี้กันนะทุกคน พร้อมแล้วไปกันเลย นี่เจอแล้ว มาโซ่ผมอะไรพี่ ดูแต่ตัว มาดิ มา มาเจอ อย่าโดนตีเวทกลับมา กูไป มีตัวทับไหม มีตัวทับ เหี้ย damage เบาว่ะ สู้ผมไม่ได้ทุกคน กระปอมทอดเนี่ยดูดิใช่ดูมันจะกระปอมทอด ตัวเขียวๆนี่ก็กิ้งก่าทอดมาเนี่ย เหี้ย เอาต่างสายต่างติดน้ำลายพิษ มาตีไป มาสิเมมานี่ เราสะท้อน damage เนี่ยแรงแรงอยู่ โดนไปดี ลงสอง แล้วมันจะมีตัวทับอีก เอาตัวนี้ให้แตก เฮ้ย แรงแรงอยู่ โดนไปดิ มาเซิร์นกูกับพี่ชาย เจอสุนัขจิ้งจอกนั่นโง่ ไป เรามาถึงฝั่งฝาแล้วทุกคน กับคุณผู้หญิงครับ เรากำจัดหมดแล้วไปไหนต่อ เราเข้าวิหารปะ วักกลับ เราจะมาหน้าปราสาท ครับ เปิดนี่ใหม่เหรอ เปิดอะไรใหม่พี่ชาย เปิดสิ่งว่าเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เราไปเปิดไข่กัน ไข่อันขาดอีกอันเดียวอ่ะ ขอฟรีไหม ไม่อยากเติมอ่ะพี่ มาเมืองนี้เหรอ เอาอะไรดี ก็ต้องอันล่างสุดระดับ E ระดับ E ครับพี่ชาย เจอเลย เจอไอ้ คอมท็อปไป มันจะมีกระทับอีก สนดีกว่ากระต่าย ไม่ออกเลย บัฟอีกบัฟเหรอ ไม่เคยนี่พอ จบตีวงกว้างนะ โดนแรงอยู่โดนแรงอยู่ เฮียเบาวะ เบาวิวเบาวิว ธรรมดาธรรมดา ต่อธรรมดาก็น่าจะนี่แหละ เจโดมีแรงอัพด้วย กลับมาดิจากคอลอสเซียม เข้าไปอัพตัวละครกันเลย สาวผู้ชาย กระโดดไปสองเลย ได้ใบม่วง มันสับเป็นใบ จิโร่สับเป็นใบทองให้ เอาสีแล้วกัน แล้วใบ เทามาเอาเทาไป สองได้อะไรอ่ะได้ดาบสีเงิน มาอะไรอีกเนี่ย เพกาซัสอุ้ย เท่ๆมาของขวาชอบชอบชอบ ต้องกลับไปลองอีกครับพี่ ก็ผมก็ร้องได้แต่แบบอีอะพี่ ใจวะ เจอกับใครเนี่ย ของเขามี ก็สู้ผมไม่ได้ มาเลยครับทุกคน โดนตีกับ เจ๊กินกากู เดี๋ยวพัตเตอร์เลย พัดก็ดี ไม่ล่วงกันเลย บอสโอ้โหเยี่ยตีสอง แต่ถ้าผมมาแล้ว สัตว์อสูรหายากพวกนี้ เจอปูกระมะพร้าวเสือ หน้าตากินกาผม ไปล่วงเลย ล่วงไปแล้วไอ้กระดูกเขา ไปล่วงกันเลย ล่วงไปแล้ว ไม่ใช่ลูกผมผมยาว กิ้งก่าตีมันกิ้งก่าลูกพ่อ ล่วงเลย ล่วงแล้วไง มาผมก็ชนะทุกคน ระดับก็ขึ้นเนี่ย ครับ ขอบคุณพระราชา ให้เลือกอะไร สอนไม่ต้องสอนหรอก ระดับผมแล้วอะ ไปดูทวีปกันว่าเราไปทวีปไหนได้แล้ว ก็เราต้องไปตีพีระมิดอะ ตรงนี้ มาหาจ้าพีระมิด เจอบอส ก็ต้องมาตีบอสอยู่แล้ว น่าจะผ่านนะ เธอมันวนจังวะ เธอมันวนดีกว่า จับได้ไหม 78% จับเลย ติด สวย ตัวอื่นให้ร่วงก่อนนะพยายามอะ เชี่ยไม่ร่วงสักตัว กิ้งก่าเราไปยิ่งกันไปแล้ว บอสกูไปเลย น่าจะไม่รอด นี่ผมมันน่าจะไม่รอดทุกคน เดี๋ยวตีตัวนี้ตัวสอง สวย ไปสองตัวเลย ทำไมคุณไม่จับตัวไม่สี่ไปวะ จับเลย ติดอยู่แล้ว ยัง0%อยู่ น่าจะไม่ว่าทุกคน จับไม่ได้ ไม่ได้ครับ กลับมาก่อนแล้วตี กลับอย่างเดียว ก็ต้องตีและอัพตัวละครให้เยอะทุกคน โห อันดับ5เราลงเล่นได้ไหม จะไปไหน ไปสังเวียน สังเวียนนะคน กลับมาแล้วจ้า เรามาเล่นกัน เยอะ ดีเลยนะคน ไม่สนายมึง เล่นเล่นเล่น อ๋อคนนี้มาไป รับการโจมตีอย่างเดียว รู้ว่าไม่ดี ล่วงไปดิ บอสอะไรงั้น สายฟ้าเจอสายฟ้าก็ไม่ทำอ่ะก็ไม่มีความรู้สึกหรอก ตีสองไป เอาเรื่อง สวย ยิงครับทุกคน ชนะ ครับคุณผู้หญิง ระดับผมก็ขึ้นนะทุกคน ได้ถ้วยนะ ครับคุณ เวนครับครับ ครับ อ๋อผมเปิดแผนที่ใหม่ให้ทุกคน โอเค ครับ อ๋อเปิดแผนที่ใหม่ก็ต้องมาเปิดตรงนี้ เพราะว่าอยู่หาหลังนาน โอ้ ไอตองเขาสอนไม่เคยดู <laughs> ไปส่งใคร อ๋อเปิดประตูนั้น เปิดดันได้เหรอ มันเป็นประตูดันเจียน ไงต่อ คุยแค่นี้ ชนะ เราเล่นสปีดคูณ3เลยเนี่ย บอกแล้วครับพี่ชาย ผมว่าผมน่าจะแพ้ดูทรง เอาธรรมดาเลยทุกคน เพิ่มเยอะ ดันเจียนนี้เพิ่มเยอะการอัพตัวละครเพิ่มเยอะ ครับพี่ชาย โอเค แล้วกลับมาภาษาทุกคน งั้นเราก็สุ่ม เก็บไปถึง20ดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาสุ่มนะทุกคน ระหว่างนี้เราก็ไปอัพตัวละครก่อนเหรอกัน กลับมาหน้านี้ดิ ครับคุณไม่ยิง ครับกลับมาผมได้แล้ว อุ้ยกว่าจะได้รับรายวัน เกมนี้ทำให้ผมเล่นกินเวลามากเลยทุกคน กินเวลาผมอ่ะโคตรนาน เฮ้ยเปิด7ได้แล้วเปิดได้แล้ว เปิด7 8ได้แล้วทุกคน แล้วก็ใส่แต่ละครมั่วๆก่อนนะ อะไร เฮ้ยหัวใจว่ะ ครับพี่ ครับ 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 ผมรู้แล้วครับ ครับ มีในสามมั้งเหรอ มีสาม ห้า ห้าอะไรวะ เราลองเสี่ยงดวงดูทุกคน ไหน เป็นสีม่วงอ่ะ เอาจากเบอร์ 3 ไป หายไม่หมด ลองดูได้หนึ่ง ก็ได้หนึ่งดิ ได้การ์ดทองมา รับ นะฮะ ได้เพชร ก็อัญมณีมาให้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะสุ่มอันนี้ ทุกคนผมก็น่าจะคิดว่าได้เวลาสมควรมาตั้งนานนะทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ผมก็ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับเพื่อนหนุ่มกล้ามแน่นกว่าซ้ายบนของผมนะทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ผมก็ต้องขอกราบไปก่อน ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย